สวัสดีครับมาแล้วครับผมใครที่รออยู่นะครับสำหรับการจับรางวัลนะครับเมื่อวานแอดเองได้มีการโพสต์หนึ่งโพสต์ไว้นะครับพอดีได้ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับบริษัท ทู เอ็ม เจ นะครับ ทู เอ็ม เจ เขาให้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับตัวนี้มานะครับตัวนำโชคนะครับทั้งสูตรทำใบทำดอกแล้วก็ทำผลนะครับ แอดบอกว่าเดี๋ยวจะแจกขวด สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับหกขวดด้วยกันคราวนี้นะครับก็มีกติกาให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาทำตามกติกานะครับก็คือหนึ่งนะครับต้องกดหัวใจให้โพสต์นี้นะครับแล้วก็ข้อสองนะครับพิมพ์ว่าชอบอะไรกับเพจนี้นะครับแล้วก็ข้อสามก็ให้ช่วยกดแชร์นะครับก็คือต้องทำสามอย่างครบเลยนะครับก็เท่าที่แอดดูนะวันนี้เนี่ยมีคนแชร์ประมาณถึงตรงนี้นะครับมีคนแชร์ทั้งหมดสิบห้าแชร์นะแต่มีคนโพสต์เข้ามา แสดงความคิดเห็นประมาณยี่สิบโพสต์แอดเองระบบหลังบ้านน่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับพอดีเช็คคนที่แชร์ได้เพียงแค่เจ็ดท่านเท่านั้นนะครับแต่ไม่เป็นไรอย่างนี้นะครับเเดี๋ยวแอดจะใช้ เรื่องของการแสดงความคิดเห็นนะครับเป็น จำนวนคนที่จะมีสิทธิ์ในการที่จะเข้ามาจับฉลากลุ้นรางวัลตรงนี้เลยแล้วกันนะครับต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าแอดไม่สามารถเช็คได้แต่ก็ถือว่ายกประโยชน์ให้ทุกท่านแล้วกันนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแอดก็จะมีรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะจับรางวัลเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะว่าปัจจุบันเนี่ยแอดทำเพจมาเนี่ยก็จะเข้าปีที่หกเนาะเรียกว่าร้านเนี่ยเข้าปีที่เจ็ดละแต่เพจเนี่ยทำมาหกปีแล้วนะครับดูซิว่าลูกเพจ ว่าอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องของ ชอบอะไรในเพจนี้นะครับอ่าอย่างท่านแรกเลยนะครับ ท่านแรกเนี่ยนะครับคุณ ว่าที่ร้อยตรีปิยมาศนะครับวงชัยชนะนะครับบอกว่าขอรางวัลเป็นขนมค่ะแอด <laughs> ได้ครับเดี๋ยวส่งเป็นขนมไปให้นะ คุณวงกฎสังนะครับบอกว่าติดตามมานานแล้วแอดให้ความรู้ดีมากเลยนะครับคุณเบญจมาศบุญแก้วบอกว่าได้ความรู้และติดตามเพจนี้มากมายนะครับและได้นำไปใช้อย่างถูกต้องและป้องกันได้ถูกวิธีนะนะครับนี่คือ วัตถุประสงค์เลยที่ต้องทำเพจนะครับแล้วก็ให้ความรู้นะคุณสวนีทองไพวันนะครับบอกว่าแอดให้คำปรึกษาแนะนำดีมากค่ะนะครับคุณแตงโมแม่ให้มาถูบ้านแม่ชื่อเนาะไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเนาะต้องให้มาถูบ้านนะบอกว่าแอดแนะนำยาได้ความรู้ใหม่ๆเสมอนะครับคุณธีร ธีรทัศน์นะครับ สมสังวานหรือเปล่านะครับอ่านผิดขออภัยนะครับอาจารย์เก่งครับอ่าคุณบัวแก้วแสนสามารถบอกว่าแนะนำยา ถูกวิธีใช้ให้คำปรึกษาได้ยาตรงตามโรคที่ต้องการอ่าคุณอาทิตย์จันอินบอกว่าให้คำปรึกษาดีมากครับคุณชมภูนุชชัยศรีให้คำปรึกษาดียามีคุณภาพนะครับคุณธีรวุฒิได้ความรู้ได้ยาคุณภาพได้ยาตรงกับโรคแมลงนะครับคุณมนเทียนคินสันเทียนะครับบอกว่าได้สาระความรู้ดีนะคุณ วีรชัด ลิ้มสมนึกนะครับบอกว่าได้สาระความรู้ดีนะครับเช่นเดียวกันคุณมาตุภูมิสมวังนะครับสาระสุดจัด ยาร้านนี้มีแต่สุดยอดโอ้โหเป็นไงใช่ไหมนี่คือแฟนพันธุ์แท้แน่นอนนะครับ ท่านนี้ครับคุณเพชรเข้าใจการให้ความรู้และวิธีใช้ที่ถูกต้องนะครับ คุณบ้านปลายนาซับใหม่นะครับบอกว่า ไม่หลอกขายยาที่ซื้อมาแล้วก็ใช้ได้ผลดีและรวดเร็วทันใจมากค่ะน่านนะครับแล้วก็คุณวิริยาวิริยานะครับได้ความรู้เรื่องยาเยอะมากมายเลยนะครับคุณกิตติศักดิ์พุทธปั่นนะครับบอกว่าติดตามมานานแล้วแล้วก็ให้ความรู้ดีมากนะครับ คุณธนวัฒน์สิริวงศ์นะครับยาดีสาระดีแถมมี มุกตลกด้วยนะครับคุณณทีพลเพชรนะครับ รูปนั้นยานี้สาระดีต้องแอดแท็กซี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับโอเคตัวนี้ก็เป็นเรื่องของความคิดเห็นนะครับทั้งหมดประมาณยี่สิบความคิดเห็นนะครับที่ให้ feedback กับแอดเข้ามาตรงนี้นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ติดตามกันมานะตอนนี้ก็เข้าสู่ปีจะเรียกว่าปีที่เจ็ดแล้วนะครับของทางเพจนะครับก็ยังติดตามยังมีความรู้ เรื่องยาเรื่องปุ๋ยใหม่ๆนะครับมาแนะนำให้ทุกท่านได้ตลอดเลยนะครับก็ท่านใดที่ชอบแนวนี้นะครับแล้วก็อยากจะสนับสนุนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะทั้งช่องทางทางเพจหรือว่าทาง เฟซบุ๊ก YouTube TikTok นะครับเรามีทุกช่องทางเลยหรือว่าจะโทรเข้ามาที่บริษัท ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก นะครับอ่าโอเคตรงนี้เป็นเรื่องของ อ่าความคิดเห็นก่อนนะครับ โอเคครับผมก็มาต่อกันนะครับในส่วนของ อ่าข้อความหรือความคิดเห็นนะครับที่แสดงมาให้แอดก็ ตรงนี้นะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยที่ ให้ feedback เป็นอย่างดีนะครับตรงไหนที่ดีก็จะเก็บรักษาไว้นะครับตรงไหนที่ยังไม่ดีก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะโอเคนะครับซึ่งรายชื่อทั้งหมดแอดเองทำใส่โหลรางวัลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน สิบเก้าท่านนะแอดเช็คดูละเอียดละสิบเก้าท่านก็จะมีรายชื่ออยู่ในนี้เรียบร้อยนะครับไม่มีเรียกว่า เตรียมกันนะครับก็ได้สิทธิ์เท่ากันทุกคนนะแอดจะจับตรงนี้ทั้งหมดหกรางวัลนะครับแต่ท่านใดนะครับท่านใดที่ไม่ได้รางวัลในหกรางวัลนี้นะครับหกรางวัลใหญ่ของเราตรงนี้นะครับเดี๋ยวแอดเองก็จะมีตัว Headshot หนึ่งร้อย ซีซี ตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็นรางวัลปลอบใจให้แล้วกันนะท่านใดที่ไม่ได้รางวัลในหกรางวัลนี้นะครับก็ติดต่อมารับตัว Headshot หนึ่งร้อย ซีซี ได้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสารเสริมประสิทธิภาพในส่วนของยาฆ่าแมลงนะครับใช้ได้สองร้อยลิตรเลยนะหนึ่งขวดนะครับอัตราการใช้แค่สิบ ซีซี นะโอเคส่วนพวกนี้ก่อนที่แอดจะจับรางวัลอธิบายอีกทีนึงนะครับตัวนำโชคจะมีทั้งหมดสามสูตรด้วยกันคือสูตรทำใบสูตรทำดอกและสูตรทำผลง่ายๆนะครับพวกนี้ก็จะเป็นอะมิโนที่มีผลต่อพวก การเร่งใบแตกยอดใหม่นะครับตัวแรกนะครับตัวที่สองก็จะเป็นกลุ่มสาหร่ายที่กระตุ้นให้เกิดดอกนั่นเองจำนวนดอกเยอะติดดีนะครับไม่หลุดร่วงนะครับเช่นเดียวกันอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มอะมิโนนะครับที่เป็นสูตรเร่งผลก็คือหน้าที่ของของเขาก็คือทำให้ลดการหลุดร่วงของผลนะครับแล้วก็ขยายขนาดเพิ่มน้ำหนักเพิ่มสีนะโอเคอัตราการใช้โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณยี่สิบ ซีซี ถึงยี่สิบห้า ซีซี ต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะท่านใดที่สงสัยอัตราการใช้ถ้าได้ของไปแล้วยังไงไปทดลองใช้ดูนะครับหรือว่าไม่มั่นใจเรื่องอัตราการใช้ฉีดช่วงไหนอย่างไรนะครับค่อยมาเพิ่มเติมกันแล้วนะครับก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยพืชผักแทบทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะผักกินใบกินผลนะครับสามารถใช้ได้หมดเลยพริกมะเขือถั่วแตงหรือผักใบต่างๆได้เลยนะโอเค พร้อมแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวแอดจะขออนุญาตจับมาทีเดียวทั้งหมดอ่าหก หกท่านได้เลยนะครับแอดขออนุญาตจับนะครับหกท่านนะครับแบบนี้นะครับอ่า ชื่อเขาจะอยู่ในนี้นะครับอยู่ในอ่าเรียกว่า ฝาตวงยานะอ่าแอดเอามาดัดแปลงนะอ่าท่านแรกมาแล้วนะครับอันนี้ท่านที่หนึ่งนะแอดขออนุญาตหยิบแบบนี้นะครับวางไว้นะครับ ท่านที่สองนะครับอ่าขอเป็นอันนี้นะครับ และท่านที่สาม นะครับขอเป็นอันนี้นะครับ และสี่นะครับ นะครับแล้วก็ ห้านะครับ แล้วก็ หกนะครับครบแล้วนะครับหกท่านนะอันนี้คือท่านที่ได้รางวัลเป็นตัวนำโชคทั้งหมดหกขวดนี้นะครับท่านที่เหลือไม่ต้องเสียใจนะแอดอย่างที่บอกแอดมีรางวัลปลอบใจให้คือตัวนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดรางวัลเลยแล้วกันนะครับท่านใดที่ลุ้นอยู่นะหกท่านนี้นะครับเดี๋ยวพอบอกชื่อแล้วแอดจะขึ้นชื่อให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ให้ทุกท่านติดต่อเข้ามาใครที่มี ที่อยู่อยู่แล้วแอดจะส่งให้ได้เลยนะไม่มีปัญหาก็ทักว่ามารับรางวัลนะครับส่วนท่านใดที่ไม่ได้เคยสั่งซื้อสินค้าและยังไม่เคยส่งที่อยู่ให้กับแอดนะครับก็ เดี๋ยวส่งเข้ามาหลังไมค์ทางช่องทางแชทแล้วกันนะครับโอเคขออนุญาตเปิดนะครับเดี๋ยวแอดจะแกะทีเดียวเลยนะทั้งหมดหกอันแล้ววางไว้นะครับ อ่าลองดูนะนะครับ ท่านที่หนึ่งแกะออกมาแล้วนะครับท่านที่สองนะครับ และก็ท่านที่สามนะถูกปิดผนึกอย่างดีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะยุติธรรมเท่ากันนะครับไม่เป็นไรถือว่าร่วมสนุกกันนะโอกาสหน้ายังมีก็เดี๋ยวใครไม่ได้รางวัลไม่ต้องเสียใจมีรางวัลปลอบใจให้อยู่แล้วนะครับและท่านที่สามเนาะท่านที่สี่แล้วนะครับแล้วก็ท่านที่ห้านะครับจะเป็นใครเอ่ย ท่านที่ห้านะครับโอเคและท่านสุดท้ายนะครับ อ่ะพร้อมแล้วแอดจะแอนอ่านชื่อแล้วนะโอเคนะครับท่านแรกนะครับท่านที่ได้ตัวนำโชคนะครับคุณณทีพลเพชร อ่าโอเคนะครับท่านที่สองนะครับ คุณวิ ริยาวิริยานะครับอ่านี่นะครับถูกต้องนะครับและท่านที่สามนะครับ คือคุณสาวนีทองไพวันนะครับอ่านี่นะครับ โอเคและท่านที่สี่นะครับ คุณ ธีรทัศน์สม สังวานนะครับอ่านี่นะครับธีรทัศน์สมสังวานนะครับท่านที่สี่และท่านที่ห้านะครับ ได้แก่คุณชมพูนุช ชัยศรีนะครับนี่นะครับอ่าชมพูนุชชัยศรีและท่านสุดท้ายนะครับอ่าลุ้นกันนะครับคนสุดท้ายแล้วนะที่จะได้รางวัลนะครับคุณเพชรเข้าใจการนะครับอ่าท่านนี้เป็นลูกค้าประจำนะโอเคนะครับครบทั้งหมดหกท่านแล้วนะครับอ่านรายชื่อเรียบร้อยนะท่านจะได้รับไปคนละหนึ่งขวดส่งฟรีใช้อย่างเดียวนะครับใช้ดีอย่างไรก็มาซื้อ แอดเพิ่มแล้วกันนะครับหรือใช้ มีข้อติชมอะไรก็สามารถที่กระซิบกระซาบมาบอกกันได้เลยนะโอเคท่านที่พลาดรางวัลไปนะครับอย่าลืมท่านยังได้ headshot นะครับ ติดต่อเข้ามารับรางวัลกันด้วยนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่แอดเองพยายามที่จะเอามาเรียกว่าให้ความสนุกความบันเทิงกับลูกเพจบ้างนะบางทีบางวันมีสาระดราม่าเครียดเรื่องอะไรนะครับเรื่องราวตอนนี้ในประเทศเรามันเยอะนะครับก็ลดลดลาวาสอกกันไปนะครับก็ว่ากันไปถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิดเนาะเรื่องของเราเราก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับในส่วนของวงการเกษตรเนาะมีปัญหานะครับเรื่องอาการใช้ยานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาแมลงยาเชื้อรายาฆ่าหญ้าปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆก็สามารถปรึกษาเข้ามาที่เพจเราได้นะยินดีนะตอบคำถามให้ฟรีเลยปรึกษาฟรีนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสั่งซื้อได้นะครับมีบริการทั้งระบบโอนเงินและเก็บปลายทางแน่นอนนะครับมั่นใจได้เลยนะครับจากประสบการณ์ที่เราทำมานะลูกเพจตอนนี้สมาชิกเราเนี่ยรวมสามช่องทางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่า Facebook TikTok YouTube นะครับแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์ศัพท์ได้นะ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก นะตอนนี้สมาชิกเราร่วมๆ สองหมื่น กว่าคนแล้วนะครับก็อย่างไรนะ อยากให้คนที่ท่านรักนะครับอยากได้ให้ขั้นเขามีโอกาสได้ความรู้ดีๆแบบท่านบ้างนะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพจนะครับหรือว่าแนะนำกันกันให้เข้ามากันได้เลยนะครับก็ทางนี้ก็จะเป็นที่ปรึกษาเรื่องการใช้ปุ๋ยยาให้อย่างถูกวิธีนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับลุ้นรางวัลกันนะครับก็พอหอมปากหอมคอเนาะอย่าลืมติดต่อเข้ามารับรางวัลด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวแอดเก็บไปขายหมดนะอันนี้อุตส่าห์มาแจกแล้วนะครับโอเคนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับวันนี้แอดคงขอตัวทุกท่านไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับ